นี่นะคะเป็นผู้รับธงมาคนที่ 41 41 นะคะ
เอานะครับ จากจุดนี้นะครับ อีกนิดเดียวเนี่ย จะเป็นทางที่แยกไปหัวหินได้
ครับผม
คือเข้าไปในตัวเมือง แต่ว่าตอนที่คุณมาเนี่ย คุณเข้าตัวเมืองมาแล้ว
เข้าแล้วครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ขากลับเราจะไปอีกทางหนึ่ง
นั่นก็คือ
ไปทางบายพาสนะครับผม บายพาสหมายความว่า
bye bye ไปก่อนนะ bypass <laughs> bypass คือทางเลี่ยงเมือง
ครับผม นี่ครับ ตอนนี้มาแชลเราเปลี่ยนนะครับผม จากพี่ออสพี่รัน
ครับ
ครับผม ตอนนี้เป็นพี่วีกับพี่นุ่นนะครับ
สวัสดีพี่วีพี่นุ่นด้วย
ครับผมพี่วีก็คนผมยาว พี่นุ่นก็คือคน
ส่วนพี่นุ่นคือคนใส่หมวก
ใส่หมวกที่มีป้ายเหลืองๆ
ใช่
โอเคค่ะ
ใช่ครับ
เอ๊ะไม่ใช่
ครับผม
อะไรกันครับเนี่ย
พี่วีผู้ชาย พี่
อ๋อพี่วีก็คือคนถือธงนะฮะ
หนุ่ม ใช่เฮ้ยเป็นมาแชล
เอาเหรอ งงไปหมดแล้วตอนเนี้ย
เหนื่อยแค่ไหนก็จะไม่ท้อพวกเราขอได้เป็นแรงใจ เสียงที่เราร่วมร้องส่งพลังให้ถึงเส้นชัย
คุณสิทธิศักดิ์สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ
นี่นะครับเรามาถึงตรงทางแยก ถ้าจะเข้าหัวหินในตัวเมืองเนี่ยเราก็จริงๆก็ขึ้นสะพานไปเลย แต่นี่เราจะออกทางบายพาสนะครับเราเลยเลาะมาทางซ้ายนะครับ
สู้ๆนะคะ ตอนนี้เราอยู่คนที่ 41 แล้วคุณสิทธิศักดิ์นะคะ คุณสิทธิศักดิ์สู้ๆค่ะ ไหวไหมคะ ไหวเนาะ อากาศก็ค่อนข้างร้อนนิดหนึ่งนะคะ หลายคนที่บอกว่าดูไลฟ์อยู่นะคะ มาส่งกำลังใจนะคะ ร่วมลุ้นร่วมเชียร์เป็นกำลังใจให้กับนักวิ่งของเราด้วยนะคะ เราเหลืออีก2 กิโลก่อนที่จะพักเบรกรับประทานอาหารกันนะคะ
ใช่แล้วนะครับแหม
นี่ตอนนี้เหมือนแดดร่มลมตกแล้วนะ เหมือนแบบอากาศดีอะ
โอ้ยทำไม พอเราเลี้ยวปุ๊บโอ้โหอากาศดีเฉยเลยอ่ะ
เหมือนคนละประเทศกันเลยอะมา
เออแต่ข้างหน้าแดดเปรี้ยงเลยนะ <laughs>
แล้วทำไมร่มอยู่แค่ตรงนี้อะ
แล้วล่มอยู่แค่ตรงเนี้ย งงมาก
วิ่งช้าๆได้นะคะ ไม่ต้องรีบ เย้สู้ๆค่ะ1 กิโลแห่งความภาคภูมิใจเนาะตอนนี้ครบแล้วค่ะ นะคะคุณสิทธิศักดิ์ค่ะส่งธงต่อนะคะให้กับคุณพวงเงินบุญพยุงอายุ38 ปีเป็นเจ้าหน้าที่ประสานงานเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านอำเภอ300ยอดค่ะ